นี่คือชายผู้ที่ปกป้องโลกจากสงครามนิวเคลียร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น ช่วงเวลานั้นสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างก็มีอาวุธนิวเคลียร์มากพอที่จะทำลายโลกได้เลยทีเดียว ซึ่งเหตุการณ์ที่โลกเฉียดสงครามนิวเคลียร์มากที่สุดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ในวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา เมื่อเรือดำน้ำ บี ห้าเก้า ของโซเวียตกำลังลาดตระเวนอยู่ใกล้คิวบา โดยติดตอร์ปิโดหัวรบนิวเคลียร์มาด้วย แต่กองทัพสหรัฐตรวจพบเรือดำน้ำได้ซะก่อน จึงทำการทิ้งระเบิดน้ำลึกเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้พวกเขาโผล่ขึ้นมา ขณะที่เรือดำน้ำ บี ห้าเก้า อยู่ใต้น้ำลึกเกินกว่าที่จะรับส่งสัญญาณวิทยุ และขาดการติดต่อกับศูนย์มอสโกเป็นเวลากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ลูกเรือจึงไม่รู้เลยว่าสถานการณ์บนผิวน้ำเกิดสงครามขึ้นแล้วหรือไม่ จากปัญหาออกซิเจนในเรือดำน้ำที่เหลือน้อยเต็มที บวกกับการถูกโจมตีจากระเบิดใต้น้ำของสหรัฐ ทำให้ลูกเรือสับสน และคิดว่าสงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว จึงตัดสินใจที่จะยิงตอร์ปิโดหัวรบนิวเคลียร์เพื่อตอบโต้การโจมตีของสหรัฐ แต่การยิงตอร์ปิโดหัวรบนิวเคลียร์จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจาก สาม คนในเรือที่ประกอบไปด้วย กัปตันเรือ เจ้าหน้าที่การเมือง และผู้บัญชาการกองเรือดำน้ำ ซึ่งกัปตันเรือและเจ้าหน้าที่การเมืองได้อนุมัติการยิงหัวรบนิวเคลียร์ แต่ผู้บัญชาการกองเรือดำน้ำที่ชื่อวาซิลี อาคิพอฟ กลับคัดค้านการยิง ทำให้การยิงนิวเคลียร์ถูกยกเลิก และตัดสินใจโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อรอคำสั่งจากมอสโก แต่ทันทีที่โผล่ขึ้นมา พวกเขาก็อยู่ในการควบคุมของกองทัพสหรัฐแล้ว และนั่นเองที่ทำให้พวกเขารู้ว่า สงครามยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใด และนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยทีเดียว ซึ่งวาซิลี อาคิพอฟ ก็ได้ชื่อว่าชายผู้ที่ปกป้องโลกจากสงครามนิวเคลียร์นั่นเอง